มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ส่งทหารสามเหล่าทัพคุมเข้ม รับปริญญาธรรมศาสตร์ ตำรวจสแกนบัตรประชาชน ก่อนเข้าค่ะ เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้มีผู้สื่อข่าวรายงานว่า แหล่งข่าวจากฝ่ายความมั่นคงแจ้งว่าจากกรณีเพจบัณฑิตธรรมศาสตร์ของคณะราษฎรประกาศเตรียมบิ๊กเซอร์ไพรส์ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สืบเนื่องจากการเชิญชวนบัณฑิตไม่เข้ารับปริญญานั้นนะคะ ทางฝ่ายความมั่นคงได้เกาะติดกรณีดังกล่าวอย่างใกล้ชิดค่ะ โดยเฉพาะการดูแลรักษาความปลอดภัยรอบพื้นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ เฉพาะช่วงวันที่มีพิธีพระราชทานปริญญาบัตรวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนั้นนะคะมีการจัดกำลังดูแลจากกองทัพบกอาทิกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์ พลหนึ่งรอ กองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์ กองพลทหารราบที่เก้า เป็นต้นค่ะ ส่วนพื้นที่ภายในนะคะได้จัดกำลังจากหน่วยบัญชาการ อากาศโยธินกองทัพอากาศขณะที่พื้นที่ทางน้ำเป็นหน้าที่ของกองทัพเรือดูแลนะคะ ทั้งนี้ตลอดเส้นทางถนนราชดำเนินนะคะได้มีประชาชนและตัวแทนหน่วยงานราชการ สวมเสื้อเหลืองเดินทางมารอเฝ้ารับเสด็จ เพื่อแสดงความจงรักภักดีด้วยค่ะ แหล่งข่าวรายเดิมนะคะ เผยว่าในส่วนของนักศึกษา ที่จะรับพระราชทานปริญญาบัตรในปีนี้มีจำนวน ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาทั้งหมดในปีนี้ ขณะที่นักศึกษาคณะรัฐศาสตร์แสดงเจตจำนงไม่ขอรับพระราชทานปริญญาบัตรทั้งหมด ซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดปกตินะคะเพราะในทุกปีจะมีนักศึกษาที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรอยู่ในระดับประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ พร้อมกันนี้นะคะ หน่วยงานความมั่นคง ได้เข้าไปติดต่อกับตัวแทน องค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ขอความร่วมมือ ไม่ให้จัดกิจกรรมใด โดยเฉพาะการจัดแสดงภาพจำลองเหตุการณ์ต่างๆ ซึ่งทางองค์การรับปากว่าจะทำให้ดีที่สุดค่ะและในวันที่ซ้อมรับปริญญานะคะ ก่อนเข้ารับปริญญามีการตั้งจุดตรวจบัตรประชาชนก่อนเข้างาน หากพบว่าเป็นบุคคลต้องสงสัยทำกิจกรรมการเมืองในลิสต์ที่ตำรวจอ้างว่ามหาวิทยาลัยส่งให้นะคะ ตำรวจจะตรวจสอบแล้วก็ขอให้บัณฑิตออกมารับรองว่ามางานจริง จึงจะเข้างานได้ค่ะ มีรายงานเพิ่มเติมว่าแกนนำบัณฑิตธรรมศาสตร์ของราษฎรนะคะ ที่ถูกกักตัวไว้ ตรวจสอบที่ประตูท่าพระจันทร์เช่นกันนะคะโดยในจอคอมพิวเตอร์ตำรวจจะขึ้นว่ามีการรณรงค์ไม่รับพระราชทานปริญญาบัตร แต่หลังมีเพื่อนมารับแล้วก็ถ่ายวิดีโอพูดว่าถูกหน่วยงาน เหนี่ยวตัวเอาไว้ ตำรวจก็จะปล่อยตัวให้เข้างานไปค่ะ รายงานจากบัณฑิตนะคะ ที่ประตูท่าพระจันทร์มีจุดตรวจ ผู้เข้ามาร่วมงานนะคะ โดยใช้บัตรประชาชนเสียบกับเครื่องอ่านแล้วก็ขึ้นประวัติของบุคคลนั้นๆ โดยการขึ้นสีม่วงก็คือบัณฑิตที่ไม่ได้เข้าพิธีซ้อม ตำรวจจะมีการถ่ายรูปบัณฑิตที่ไม่ได้เข้าพิธีเอาไว้ หลังจากนั้นจึงส่งไปอีกจุดเพื่อบันทึกข้อมูลของบัณฑิต ที่ไม่ได้เข้าพิธีซ้อมและส่งไปจุดสุดท้าย เพื่อบันทึกข้อมูลอีกแล้วก็ถ่ายรูปบัณฑิตอีกครั้ง กระบวนการทั้งหมดนี้บัตรประชาชนจะอยู่ที่ตำรวจตลอดค่ะ ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีนะคะ ขอขอบคุณ สยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ